สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราในเกม Line Play กันอีกเช่นเคย เย้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเกรดตาสุดแสนจะสวยกันค่ะทุกคน ด้วยความที่ว่าแบบคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยจะมีอะนะคะ ก็เลยมาอัปเกรดตาที่ ตอนแรกก็ ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะอัปเกรดดีไหมเพราะคะแนนอัปเกรดมันพอนะทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้ตั้ง สิบห้า cash นะคะ ก็เป็นกาชานี้เลยล่ะค่ะ Siam old days นะคะ คืออันนี้คือ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ก็คือมันยังอยู่ คือตอนนั้นคือมันเป็นตอนแรกที่มันเข้ามาเลย ก็ ใช้บัตรสุ่มไปนะคะ ตอนนั้น อ้าว โอ้ยพลัง แบตหมด เดี๋ยวกันใช้แบตกัน จึ๊บ ดูกันใช้แบตยัง โอเค ขออภัยด้วยนะคะที่ อ่า เขาเรียกอะไรอะแบบ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลืมไปนะว่าแบบอ่ะแบตจะหมด ก็คือมาถ่ายเลย ลืมก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะที่เสียเวลาไปนะคะก็ โอเค มาอัปเกรดกันค่ะทุกคน นี่คือมันพอย พอดีเลยนะคะทุกคน ultra rare item ส่วนเป็นไอเทมเพลงนะคะทุกคน โอเค อัปเกรดแล้วนะหนึ่งสองสาม นี่ อัปเกรดแล้ว อัปเกรดแล้ว เดี๋ยว ค้าง จริง โอเคได้แล้ว โอเค แคปเสร็จแล้วนะทุกคนคือค้างหนักมากทุกคน โอเค นี่ใช้บันไดได้ นะทุกคนคือค้างหนักมากทุกคนโอ้โห อะไรมันจะค้างขนาดนั้น คือแบบ โอ้ my gosh มันค้างหนักมากเลยทุกคน คือตอนนี้เหลือเก้า cash แล้วนะคะทุกคนก็ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้มันค้างหนักมาก แล้วก็ทำให้แบบ คลิปมันก็อาจจะค่อนข้าง น่าเบื่อนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันแบบช่วงค้างมันก็เราก็ก็งงกับสถานการณ์ว่า เป็นไรวะ ขออภัยในคำหยาบนิดนึงนะคะ โอเคก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเมคอัพ อุ้ย ตลากน้องตล ก น้องตาลัก แต่ว่าใส่กับแก้มนี้ไม่ค่อยเหมาะนะ ปกติเราจะใส่แต่แก้มนี้นะทุกคน เราไม่ค่อยใส่แก้มอื่น อ่ะแก้มนี้ก็ได้นะ เออแก้มนี้ก็ได้อยู่ แก้มนี้ก็ได้อยู่นะ เอ๊ะ ชุดไทย ชุดไทยข้าอยู่นี่ แล้วก็รองเท้านะคะ แล้วก็ เฮ้ย ผม ผมว่าผมไหนดีอะ ผมมัน อันนั้นมันจะเข้าไหมอะ ผมอันนี้ ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้า ผมเขียว เอ้ย ผมเขียวก็ได้อยู่นะ เอ้ย ผมเขียวได้นะ ผมเขียวได้ โอเค ผมเขียวได้ แล้วก็ยังไงต่อ มง มง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลากไม่ไป ไม่ ลาก มงอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ อันนี้อยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่นี่ โอเค ใส่ไปเลย มง เป็นไง สวยไหม ใส่อันนี้ไปด้วยดีไหม เอ้ย ใส่อันนี้ไปด้วยเข้าว่ะ เข้า เออ ได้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  ได้เข้า <laughs> แล้วก็อันนี้ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคทุกคน บันทึกไปเลย โอเค แล้วก็คุณรี่นะคะ ได้ให้ cash เรามาแล้วนะคะ ยี่สิบ cash ในรายการนะคะ กิจกรรม Instagram Real Challenge นะทุกคน โอ้ my god คือตอนแรกเรานึกว่ามันจะให้ตอน ยี่สิบแปด ด้วย หรือเราจำผิดก็ไม่รู้นะคะทุกคน ถ้าเราจำผิดต้องขออภัยด้วยนะ แต่มันให้เลย ตอนนี้มันคือที่เราอัดอยู่คือ ยี่สิบห้า นะคะทุกคน ยี่สิบห้า เมษายนเนาะ ก็ คิดว่าเราน่าจะจำวันผิดเหมือนที่เราบอกจริงๆอะนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีงบสี่แฮทในการสุ่มกาชาเล่นนะคะทุกคน อืม <laughs> คือคลิปมันอาจจะดูยาว คลิปที่เราอัดอยู่ตอนนี้นะคะ มันอาจจะดูยาว แต่พอเราไปตัดตอนค้างๆอะไรออกอะ เราคิดว่ามันก็น่าจะสั้นๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะสุ่มกาชาเล่น สักสองสามกาชาละกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะเป็นกาชาที่เพิ่งมาใหม่นะคะทุกคน ซึ่งน่ารักมาก เราอยากได้อันนี้ทุกคน อยากได้มาก มันน่ารักทุกคน มันน่ารักมาก ดู ดูมันน่ารักมาก หรือว่าชุดก็ได้นะชุด เออ ชุดก็สวยนะ อืม แต่ถ้าได้อันนี้มาคือมันต้องได้อันนี้ด้วยไง มันถึงจะแบบครบเซต เออ งั้นสุ่มครั้งแรกกันแล้วทุกคน คลิปนี้จะค้างอีกไหมก็ต้องไปดูกันนะคะทุกคน เราก็ได้เป็นชุดมานะคะทุกคน สุ่มได้เป็นชุดมานะ คืออย่างที่เราบอกไปว่า ถ้าได้ชุดมาแล้วมันก็อยากได้หมวกด้วย เพราะมันเข้าเช็ดกันนะทุกคน โอเค ช่างมันไม่เป็นไรนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปซื้ออัมซีเล็กอันนั้นด้วยนะคะทุกคน ที่เป็นแบบ ชุดนักเรียนนะคะทุกคนหนึ่งแคทเนาะ ก็ ไม่ได้ซื้อนะคะทุกคน ตอนนั้นซื้อผมไปนะคะ เพราะคิดว่าผมมันก็น่ารักนะ เออ ลองซื้อไป ไม่ <laughs> ไม่ได้ใส่กับอะไรเลย เพราะแบบ มันดูไม่ค่อยน่ารักอะ หลังจากซื้อมาค่ะนะ โอเค เราก็จะมาซื้อชุดกันค่ะทุกคน คิดว่าน่าจะ น่ารักนะทุกคน อืม โอเค ซื้อมาแล้ว ไม่แคปใบเสร็จแล้วกันเนาะ เพราะว่า อืม เดี๋ยวมันค้างแบบตอนเมื่อกี้อีกนะคะทุกคน โอเค โอเค เราก็เหลืองบหนึ่งแคชนะคะทุกคน ในการ อ่า ไปสุ่มกาชาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ต้องเลือกเอาเองนะว่าจะเอาอันไหน นะทุกคน เออ ทุกคน เราต้องขออภัยในความที่ อาจจะแบบ คลิปอาจจะค้างๆกระตุกกระตุกอะไรอย่างงี้ เพราะว่าแบบอัน เป็นเน็ตบ้านอะเนาะ มันก็ใช้กันหลายคน โอเค เราจะมาสุ่มอันนี้แล้วกันนะคะทุกคน เป็น อ่า Alice in Wonderland นะคะทุกคน เราอยากได้หูแมวอันนี้มากเลยนะคะทุกคน ผมก็น่ารักนะ แต่แบบก็ไม่ได้อายอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน ปากแมวก็น่ารักนะทุกคน นี่นะทุกคน น่ารัก น่ารักหมดเลยอะทุกคน แต่แบบ interior นางหลอกหลอนฉันมากเลย ฉันกลัวว่าฉันจะได้ interior มากเลย เออ เอาไงดี ยังไม่สุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเลือกสุ่มเป็นอันที่ ดีๆดีกว่าแล้วกัน <laughs> อ้าว my god มีอันไหนหนึ่งแคทไหม เหมือนว่าเราจะสุ่มหนึ่งแคชไปเกือบหมดแล้วนะคะทุกคน เออนี่เหรอ เหลืออันนี้นะคะ Love Sick สี่นะทุกคน เอาค้างไปอีก โอเคทุกคน interior ก็น่าจะมีอยู่พอสมควรนะคะทุกคน เออเราอยากได้ชุดนี้นะคะทุกคนน่ารัก หรือไม่ก็รองเท้านี้ก็ได้ น่ารักมากเลย แต่ว่าถ้าได้ของตกแต่งคือจะร้องไห้เลยล่ะ แต่ว่าถ้าได้ผมก็คือร้องไห้กว่าอีกนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยใส่ผมอื่นนะ โอเค สุ่ม ขอรองเท้าก็ได้นะครับเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่จะให้อะไรไม่กดข้ามด้วยอ่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะเชอรี่ค่ะ ได้ของตกแต่งมาค่ะ ไม่เป็นไรวอลเปเปอร์เราไม่ค่อยมีปลอบใจตัวเองไปหนึ่งกรึบ นะ เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันอีกรอบหนึ่งกันนะทุกคนเนี่ยไปเปลี่ยนชุดกันทุกคนทุกคนน่ะอืม โอเคเราจะยกเลิกก่อนนะคะแล้วก็จะใช้เมคตาอันเดิมนะทุกคน แล้วก็ตามด้วย อืม แก้มนะเอ้ยไอ้แก้มไอ้แก้มอันนี้เดี๋ยวขออ่อนนะคือไปตกปลาแล้วได้มามันน่ารักมากเลยทุกคนอ่าน่ารัก ใครอยากได้ไปตกปลานะครับ เหมือนแจกพิกัดยังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้เป็นชุดนักเรียนเอ้ยน่ารัก แล้วก็ชุดนะชุดเหมือนแบบ ขนมอะไรสักอย่างเลยอะแก น่ารักนะทุกคนเออว่าไป น่ารักนะใช้หูแมวมะเออก็น่ารักอยู่นะใช้ได้อยู่นะ ใส่หางด้วย หางอยู่ไหนวะ โอเคหาง แล้วไงต่อบันทึกไปเลยสิคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย